สวัสดีลูกค้าทุกคนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดใหม่ล่าสุดของวันนี้นะคะ ชุดนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นงานเข้มๆเท่านั้นเลยนะคะ ก็มีสีดำด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่ามีเอวเท่าไหร่กันบ้างนะคะ แล้วก็มีรุ่นไหนกันบ้างนะคะ อ่าชุดนี้จะมี ยู เอส เอ ด้วยนะคะ เรามาดูตัวตัวนี้กันเลยนะ ตัวนี้รหัสหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดสามนะคะ ป้ายอยู่ที่สามสิบหกแต่ว่าวัดจริงได้สามสิบสี่นะคะ ตัวนี้ยาวสามสิบแปดนะคะ เป็นขากระบอกตรงนะ ตัวที่สองนะคะ เป็นรหัสหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดสองนะคะ เป็นเอวสามสิบแปดเป็นงานตรงป้ายเนาะ เป็นรุ่นห้าศูนย์ห้าเป็นงานซิปนะคะ สภาพเต็มนะคะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้รหัสหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเป็นเอวสามสิบหกนะคะ ป้ายรู้สึกตรงนี้จะอยู่สามสามนะคะ ตัวนี้จะเป็นหมึกแดงนะ หมึกแดงนะคะ เป็นเอวสามสิบหกนะคะ ตัวนี้จะเป็น ยู เอส เอ นะคะ เป็นเป้าซิปนะคะ เป็นงาน ยู เอส เอ นะคะอ่าถ้าใครอยากจะดูภาพเพิ่มเติมก็แอดไลน์ทักเข้ามาได้นะคะ ตัวต่อไปตัวนี้เป็นรหัสหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์นะคะ เป็นเอวเล็ก ป้ายอยู่ที่ยี่สิบเก้านะคะ แต่ว่าวัดจริงได้ยี่สิบหกนิ้วนะคะ เป็นรุ่นนี้นะคะสองหกห้าศูนย์หนึ่งขีดศูนย์หนึ่งหนึ่งแปดนะคะ ผ้าเข้มนะคะ ผ้าเข้มมาก ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้รหัสหนึ่งหนึ่งเก้าหกเก้าเป็น เอว ยี่สิบเก้า เป็นรุ่นห้าศูนย์หนึ่ง ซี ที นะคะ รุ่นห้าศูนย์หนึ่ง ซี ที เหมาะสำหรับคนที่ชอบทรงปลายขาเล็กนะคะ ตัวต่อไปตัวนี้เป็นรหัสหนึ่งหนึ่งเก้าหกแปดเป็น เอว สามสิบเจ็ด ป้ายอยู่ที่สามสิบแปดนะคะ เป็นรุ่นห้าศูนย์หนึ่งเป็นผ้าเข้มนะ ไม่มีตำหนินะคะ สภาพเต็มนะคะ ตัวนี้จะเป็นทรงกระบอกใหญ่นะคะ ตัวต่อไปรหัสหนึ่งหนึ่งเก้าหกเจ็ดเป็น เอว ยี่สิบแปด งานตรงป้ายรุ่นห้าศูนย์หนึ่งนะคะ ตัวนี้น่าจะแต่งเซอร์ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าแต่งเซอร์ไม่เยอะมากสวยนะคะ อันนี้คือป้ายของตัวนี้นะ สภาพเต็มนะคะ เป้าเต็มนะ ตัวต่อไปรหัสหนึ่งหนึ่งเก้าหกหกเป็น เอว ยี่สิบแปดนะคะ ป้ายอยู่ที่สามสิบเป็นรุ่นห้าศูนย์หนึ่งเป็นมือแดงนะ เป็นมือแดงนะคะ ตัวนี้รู้สึกจะเป็น ยู เอส เอ นะ นะคะ เดี๋ยวกันนะขอดูป้ายหน่อย ตัวนี้ ป้ายหาไม่เจอนะ เดี๋ยวถ้าลูกค้าท่านไหนที่สนใจตัวนี้หรืออยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็มาทักเข้ามาได้นะในไลน์นะ ต่อไปตัวนี้เป็นรหัสหนึ่งหนึ่งเก้าหกห้าเป็นเอว สี่สิบตรงป้ายนะคะ แต่ว่าตัวนี้เป็นผ้ายืดเนาะมันมันสามารถที่จะยืดได้ไปถึงสี่สิบเอ็ดนิ้วเลยนะคะ เป็นผ้าเข้มนะคะ เป้าซิปนะ เป็นรุ่นห้าสี่หนึ่งนะคะ ตัวต่อไปรหัสหนึ่งหนึ่งเก้าหกสี่นะคะ เป็นเอวสามสิบเก้าป้ายอยู่ที่สี่สิบนะคะ วัดจริงได้สามสิบเก้านะ เป็นรุ่นห้าห้าศูนย์นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้สะโพกจะใหญ่หน่อยนะคะ แล้วก็ขาจะเล็กเนาะ ตัวต่อไป รหัสหนึ่งหนึ่งเก้าหกสามเป็นเอวยี่สิบเจ็ดเป็นรุ่นเก้าแปดห้าเก้านะคะ เป็นป้ายส้ม ป้ายส้มเนี่ยนานๆทีจะมานะคะ พี่ไม่ค่อยมีนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นป้ายแบบนี้เนาะ อันนี้คือป้ายปกตินะคะที่มี มีเยอะนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นป้ายอันเนี้ยไม่ค่อยจะมีนะคะ เป็นงานหายากนะคะ เอวยี่สิบเจ็ดนะคะ ตัวนี้จะเป็นเป้าซิปนะคะ ผ้าเข้มนะ ตัวต่อไปตัวนี้เป็นรหัสหนึ่งหนึ่งเก้าหกสองนะคะ เป็นรุ่นห้าศูนย์สองนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นเป้ากระดุมนะคะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้รหัสหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งหกเป็นเอวยี่สิบแปดตัวนี้ประเก็นหลุดนะคะ เอามาดูสีดำ สีดำตัวนี้เป็นรหัสหนึ่งหนึ่งเก้าหกศูนย์นะคะ เป็นเอวสามสิบหกป้ายอยู่ที่สามแปด เป็นรุ่นห้าศูนย์ห้านะคะ สีดำสนิททั้งตัวเลย ตัวนี้เป็นรหัสหนึ่งหนึ่งเก้าห้าเก้าเป็นเอวสามสิบหกนะคะ ป้ายอยู่ที่สามแปดเป็นรุ่นห้าศูนย์หนึ่งเป็นป้ายหนังนะคะ ตัวต่อไปตัวนี้รหัสหนึ่งหนึ่งเก้าห้าแปดนะคะ เป็นเอวสามเจ็ด นะคะ ตัวนี้ปะเก็นไม่มีนะ จะเป็นผ้าทรายนะคะ ตัวนี้สีไม่ค่อยดำมากนะคะ แต่แต่แล้วแต่คนชอบเนาะ ต่อไปตัวนี้เป็นรหัสหนึ่งหนึ่งเก้าห้าเจ็ดเป็นเอวสี่สิบเป็นงานตรงป้ายนะคะ เป็นเอวสี่สิบเป็นงานตรงป้ายเนาะ โอเค ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายละ สนใจรหัสไหนหรือว่าเอวเท่าไหร่ก็ทักเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์แล้วก็ ไลน์แอดไว้ให้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ